สบายดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยสารเนี้ยเนาะช่องนี้น้องตุ๊กจะมาอัปเดตอ่ากกเขาต้นเขาของน้องตุ๊กเองเนาะเป็นเขาให้แล้วก็จะมาอัปเดตสาลีของน้องตุ๊ก <laughs> เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาเบิ่ง อุ้ย จะมักปี มักปีอ่า ที่ปลูกเองเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ไผตัดมาไว้นี่เนาะ แม่ว่าเพราะว่าแม่ปลูกยางแต่ตอนนี้ซอกแม่บ่เห็นว่าแม่ปลูกยางอยู่สิเด้อเนาะ ฮ้อนมากเลย เดี๋ยวไปไว้นี่ก่อน ผักปีนี้เอาไปใส่ลาบเนาะหรือว่าต้มกับป่นนึ่งกับเอ้อนึ่งกับแกงอย่างต่างๆแซ่บทุกคนแกงก็แซ่บ แต่คั่วบ่แซ่บเพราะมันบ่เป็นคั่วบ่เป็นซุป อืมฮ้อน เดี๋ยวจะให้เบิ่งกกเขากันทุกคน นี่แหละคือกกเขาของเฮา มันก็จะประมาณนี้ ทางพี่จะใหญ่สูงกว่าหลายเนาะ เราจะมาอัปเดตต้นข้าวกันนะคะ หญ้ากับบุกวันไหนทุกคนนี่ มันก็จะ ชูเวทแหละเนาะ โอ้ตาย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  นี่เนาะ มันชื่อแหวนที่เตรียมที่จะมานได้แล้ว คืออาการฮ้อนฮ้อน เขามันก็จะเอาเหลืองๆแน่เนาะเพราะว่า มันใกล้จะแตกห่วงอย่างละ นี่เนาะ เขาน้องตุก เนี่ยง่ายๆเนาะบางก๊กนี้ซ้ำน้องตุกเลย ทางพี่เนาะจะก๊กใหญ่ เฮอนี่จะเตี้ยกว่าเพราะว่ามันจะเป็นคนละเขาเนาะแม่น้องตุ๊กจะใส่เขาแพ้กับเขาอ่า เขา เขาอย่างผู้จืดแล้ว เข้ามาจะกกสูงสูง ตัวนี้ยังบ่สูงทุกคนตัวนี้ยังต่ำอยู่ประมาณเพียงแอวเนาะเพียงเอิกแต่ว่าตัวทางพุ่นเนาะทุกคนมันจะสูงกว่านี้แล้วก็ประมาณซ้ำนี้น้องตุกแหละ อากาศร้อนมากเลยทุกคน ก็ตายโอ้ my god ทุกคนทุกคนเบิ่งจากมุมนี้ได้เลยเนาะคือเข้ามันสูงขนาดเลยทุกคนเข้ามันเพียงคอน้องตุ๊กเลยเนาะ อ่าเมื่อกี้นี่แม่ย่ากายแม่เพิ่นไปเก็บปักทั่วมาเนาะน้องตุ๊กอะ ว่าจะไปถ่ายแม่กินมักทั่วแต่ว่าแม่เก็บมักทั่วมาป่าละคือเข้ามันท่วมคอน้องตุ๊กเลยเนาะ อ่า เข้าเอ่อโตนี่เนาะ จะเป็นข้าวแพร่นะทุกคนข้าวตัวเตี้ยๆให้มันจะเป็นข้าวแพร่เนาะ ส่วนข้าว เว้ยโมเมนต์ตัวข้าวเตี้ยๆนี่จะเป็นข้าวหนอนนาเนาะส่วนข้าวกกง่ายๆงามๆนี่เนาะกกสูงๆแบบนี้นะมันจะเขาอาจจะเอิ้นว่าข้าวแพเนาะ ส่วนข้าวเตี้ยๆที่อยู่ข้างหลังน้องตุ๊กไปพูดนะมันจะเป็นข้าวอีกแบบหนึ่งให้น้องตุ๊กจะใส่จะ ปลูกข้าวอยู่สองชนิดข้าวเนาะก็คือข้าวแพกับข้าวหนอนนานั่นเองข้าวหนอนนาจะเป็นข้าวที่ กกน้อยกว่าข้าวแพเนาะข้าวแพจะเป็นข้าวที่กกใหญ่กว่าละกะตอนนี้ฟ้าลมแห้งๆ <laughs> คือข้าวมันสูงขนาดเลยทุกคนก็คือ อ่า น้องตุ๊กก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าเขากำลังงามนะ ฟ้าลมบ่แห้งๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะย่างไปเบิ่งสาลีกันเนาะทุกคนเราจะไปเบิ่งสาลีกับอ่ามักทั่วกันเนาะว่าแม่น้องตุ๊กเก็บมักทั่วขึ้นไปคือน้องตุ๊กก็อยากกินข้าวกันเลยเดี๋ยวไปซอกอย่างกินก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าอยู่สวนเขามันมีอย่างกินแดคือพอได้กินข้าวสวยปนี้คือหวังที่จะมาพึ่งทองอยู่เถียงนา <laughs> มาพึ่งทองอยู่สวนกันเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย เดี๋ยวน้องตุ๊กขอยางให้ไปก่อนเด้อไปกันเลยทุกคน นี่ทุกคน <laughs> มันจะแปลงแปลงร่างนะคะ ตอนนี้กำลังแปลงร่างนะคะ แปลงร่างเป็น อสูรกายกะโหดร้ายตนนี้ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มีแต่หัวใจ เป็นยังเจ้าหญิงคือรอแค่เจ้าสายทั้งทางที่โซนร่างกายก็หักเจ้าหญิง บ่แพ้กัน เป็นยังคือห่อนคักแท้ฟ้าเอ้ยฟ้าเอ้ย อืม หอนมากเลยทุกคน อันนี้คือสวนสาลี เดี๋ยวอุ้ยหมวกหมีกูใส่เขาโง่มากเลย อือหือ หอนมากเลยทุกคน <laughs> โอ้ยรู้สึกว่าจะตายนะมันนี่ แบบมันโฮนค่ะนะ นี่เนาะ คือพ่อมดเลยตอนนี้ ตอนนี้คือแม่มดขนาดเลยเนาะ <laughs> ค่ะคือแม่มด นี่เดี๋ยวให้เบิ้งสลีปีนกล้องหลังเนาะ นี่เนาะ และคือสลีที่ปลูกเองเนาะอันนี้ยังน้อยอยู่ นี่ อันนี้ยังพันเป็นเทือก อันนี้ก็ต้นยางพารา สลีนี่ก็คือเก็บไปกินแน่หลายหลายเทื่อแล้วเนาะอย่างน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งมักทั่วกัน ทุกคนมักทั่วน้องตุ๊กมันจะเป็นเพียนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อย่างนะ ก็เลย โตเพียมากิน นี่เนาะ มักทั่วน้องตุ๊ก ไว้ของน้องตุ๊กดอกแม่ปลูก นี่ เมื่อกี้ที่แม่ก็เก็บเอาบักหลายเนาะ จะเป็นแก่ๆแล้ว นี่ เป็นหลายอยู่ทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นแบบขี้ลายนะเป็นมะงองมะแงง ก็ไต นี่เนาะ นี่ ฮ้อนหักหมากหนึ่งเด้อ ขอให้ได้อีแม่เด้อขอหมากหนึ่งเด้อมาซิมเบิ่ง อู้ของขี้ลาย ปลูกในเดียวของน้ำถั่ว อันนี้ก็จะเป็น ต้นมันฝรั่งนะคะคนไทยจะเอิ้นน้ำมันฝรั่งแต่ว่าคนลาวจะเอิ้นน้ำมันต้นเนาะ เจียงมานี่ ฮ้อน ต้องนัดกับบสุกจะเทื่อเว้ย บ่มีทำมากินมากกินซ้ำ สลีกับเบิร์ดแล้วเนาะ กินสลีดิบอีกก่อน หากินสลีดิบอีกก่อนเด้อ เราจะหาสาลีดิบไปกินนะคะ <laughs> อ้าว อ่ะทุกคนเบิ่งแค้ว คือพี่ตาอึดขนาด อ้าว นี่ จริงๆแล้วก็ไม่อยากใส่เคี้ยวหรอกแต่ว่า ผู้ตายไม่มีมือจับนี่เบิ่งข้าวโพดที่แม่ปลูกเองเนาะเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ แบบ โอ้ตาย อืม อืม อร่อยนะเนี่ย มันหวานเลยทุกคน เรากินเข้าไปฮะนะ มันจะหวานแล้วมันก็จะแซ่บ แต่เอฟซีบางคนก็ว่าว่า เฮ้ยลูกตุ๊กทำไมกินแบบนั้นมัน ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะ คือจะบอกว่า ก็ไม่ได้อยากกินหรอกก็ มันอร่อย <laughs> อืม มันจะมีรสชาติหวานๆแล้วแบบ คล้ายๆเป็นคือนมๆเนาะ เพราะว่ามันอ่อนเดถ้ามันแก่เราจะกินบ่ได้ มันจะบ่เป็นนม อืม มันกำลังย่างออกมาแล้วนี่นะคะทุกคนสุดท้ายเราก็ได้กินข้าวแล้วกินกับปิ้งซีน้องไฮเกอร์เหรอ ยังเหลือ กินข้าวแห้ง แล้วก็ มีแจ่วแดง เป็นแจ่วแมงดาของประตูอันที่ฝากมาให้อู้แล้วอู้แบกมาให้เนาะ ยังพันหมดตอนนี้
อะ อ้าแล้วมาเป็นปุ่นอย่างนี้มักดินบักขี้เดียด สกปรก
นี่ หอม หอมเจ้าแมงดาขนาด
เบิ่งมันต้องตู่มันต้องตู่ลูกเขาดังเลยตู่ลูกเขาดังเลย
อยากเกิด
อืม
เป็นคนที่ชอบกินแจ่วเยอะมากเลย อืมเหรอ อืม
เอาตัวใกล้ตัวใกล้ไหมเอาตัวใกล้โอ้หน่อย ใกล้อาย ใกล้อายอ่ะ ก็กินข้าวแล้วแม่เนาะ ก็กินข้าวหน่อยเนาะ
บางคนบ่เคยกินเขาแย่งเขาฮะ อืม ทั่วแม่ได้มานอนนี่
เขาทับเขาเนี่ย
เนาะ มักทั่วละกะ อันนี้ มักปีเนาะ นี่ เพื่อมักปีละกะสลีอีก ได้หลายอย่างเลยเนาะ
เออโคตรโคตร
เดี๋ยวใส่ไว้คือเก่า ออกมาซะให้แม่เปิด
เอาสลิงไปทุ่ง
เดี๋ยวเราจะเมื่อเหือนกันทุกคน
ซ่อนอีตุกให้
สอน บอกตุ๊กบุได้อยากสอน
ตุกให้ให้เลย
เดี๋ยวเราจะเมื่อเหือนกัน
ไปแบ่งให้แม่เองปัน
มาทั่ววะ
อืม
เมื่อมาทั่วไปแบ่งให้แม่แอคือ พี่น้องเดี๋ยว
เอานุ่งเสื้อหรือก็หรอบ่
ฮะ
นุ่งเสื้อนุ่งอะไร
กูนุ่ง
อ๋อบ่นุ่ง
ดำ
ยานเฮงอันยานดำบัดเพิ่นได้ยอดน้ำส้มฟ้าบุเดดบดคือก็
ฉันจะจะบอก ให้จะจะบอก
แล้วก็จะใส่จนว่าบัดนี้แดดที่ลมที่ตายอย่างที่ว่า บ่นุ่ง
เสื้อเสื้อนี่ตั้งแต่ตอนใส่เบ็ดพุ่นน่ะยังพอได้ซัก <laughs> เป็นคนที่หมั่นมาก เสื้อตั้งแต่ตอนใส่เบ็ดพุ่นเนาะยังบ่ทันได้ซักเสื้อ เอา โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวจะขอตัวมางานก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อ เสื้อนี่ก็ตั้งแต่ตอนใส่เบ็ดตอนคลิปก่อนผลยังพันได้ซักเนาะ จนมาทุกๆมือนี้น่าจะสามสี่มือได้ละ แต่ว่าใส่สองเทื่อหนึ่งเลยละ อุ้ยตาย โอเคทุกคนลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย